สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ เดี๋ยวพี่น้องสิพาไป <coughs> ให้อาหารแพะครับ แล้วก็สิไปล้อมปิดหม่องประตูคอกงัวนะครับ เดี๋ยวก่อนสิไป เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ความเปลี่ยนแปลงของไอ้จุลินทรีย์ EM ครับ นี่คือเช้าวันที่ 2 ครับ นี่เห็นบ่ มันเกิดปฏิกิริยา ทำปฏิกิริยากันครับ มันขยาย มันสิเกิดฟองอากาศครับเนี่ย แล้วก็สิมีแรงดันครับเนี่ย เฮาก็สิมาคายออกนะครับพี่น้อง แล้วปิดไว้ ปวดเบิ่งติล่ะ คือถ้าเฮาบ่คายออกเนี่ย ขวดมันสิบวมเลยครับ แล้วก้นมันสิเป่งออก มันสิตั้งบ่ได้ แล้วเวลาเฮามาเปิดจั่งซี้ มันสิดันบึ้มออกนะ เคยเอาไว้ 2 มื้อ 3 มื้อ บ่ได้มาคายจั่งซี้นี่ โอ้ย มันดันออกบึ้มเลยเด้ครับ จนกว่ามันสิเป็นพุ้นล่ะ เฮาจั่งค่อยสิปิดฝาตั้งไว้ได้ปกตินะครับ นี่ มีลมออกทุกขวดครับ ขวดน้อยๆ ตั้งบ่ได้แล้วครับนี่ ก้นมันเป่งครับพี่น้อง เบิ่ง มันเป่งครับ มันตั้งบ่ได้ มา เดี๋ยวจัดการก่อนครับ เรียบร้อยครับ สำหรับการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM เนาะพี่น้องเนาะ เช้าวันที่ 2 ครับ เห็นปฏิกิริยา มีฟองขึ้น มีเชื้อเดินนะครับพี่น้อง แบบนี้เขาเอิ้นว่ามีเชื้อเดิน เดี๋ยวเฮาสิไปให้อาหารน้องสองทองก่อนครับ แล้วก็สิไปเฮ็ดประตูปิดหม่องคอกงัวไว้ จั่งค่อยสิปล่อยเพิ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิเข้าไปทางนั้นแล้วไปกินหญ้าในสวนนะครับพี่น้อง กินอยู่นี่แล้วบัดนี้แป๊บเดียวจอบสิแล่นไปพุ้นนะ ไปกินหญ้าในสวนนะครับ ก็เลยต้องไปเฮ็ดประตูปิดไว้หม่องหั้น นี่ ยามมื้อเช้ากินหัวอาหารครับ แต่ว่าเฟืองกับไอ้หญ้าบ่ให้ครับพี่น้อง เพราะว่ากินแล้วเดี๋ยวเฮาสิปล่อยออกมาให้เพิ่นหากินเองนะครับ หญ้ากับเฟือง แต่ว่ายามมื้อแลงให้หัวอาหารแล้วก็สิเอาเฟืองเข้าไปใส่ไว้นะครับ ให้เพิ่นหย่ำเล่นนะครับ ก่อนนอน มา ตูหลู มา ตูหลูได้ยินเสียงนี่แล่นมาหาเลยเลยครับ นี่ มา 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 กินข้างบนดีกว่า กินข้างบนดีกว่า มื้อนี้ต้องให้ขนมนำเลยครับ ครบกำหนดให้ขนมแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง มื้อเช้าบ่หนาวครับ บ่หนาวบ่ลมนะครับพี่น้อง แต่ว่าฟ้าเปิด พอสวยออกมาแหน่กะมีเมฆฝนมาครับ แล้วก็เริ่มมีลมมา ความเย็นมานะครับ ฮังผึ้งก็ยังอยู่ครับ รังผึ้งก็ยังอยู่นะครับพี่น้อง แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ นี่ ใหญ่ขึ้น เนี่ย <coughs> นะ ให้ตูลูกินอาหารก่อนครับ จั่งสิให้เพิ่นกินขนม คือกันกับหูนี่แหม มาถ่ากินขนมครับ กินขนมหน่อย ตูลู เรียบร้อย อิ่มแล้ว โอ้ย ยืด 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 โอ้ย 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 บิดขี้คร้าน <laughs> ตูลูผู้น่ารัก ไป เดี๋ยวไปเฮ็ดประตูปิดหม่องคอกงัวก่อนครับ ตาข่าย นี่ละ เอาตาข่ายนี่ละ เรียบร้อยครับ <coughs> นี่ ประตูกั้นครับ ตัวนี้สามารถเปิดได้ครับ เพราะว่ามัดเชือกไว้เส้นเดียวนะครับ ตรงนี้ แกะเชือกตรงนี้ออกอะ พับประตูมาไว้ฝั่งพี้ได้ทันทีนะครับ ไม้ตัวนี้คือไม้สอดประตูคอกงัวครับ นี่ ข้างล่าง หลังจากที่เฮาเอาไม้อันนี้ออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือแพะ ต้องถ่าเบิ่งครับว่ามันสิมาได้บ่ แล้วก็ถ้ามันมาบ่อนนี้บ่ได้ มันสิย่างล่วงไปพุ้นอีกบ่ <laughs> สำหรับสองทองครับ ดื้อ ดื้อแฮง ดื้อตั้งแต่มื้อที่เอามาฮอดมื้อแรกพุ้นละครับ จนเท่าซุมื้อนี้ก็ยังบ่ทันเซาดื้อครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งภารกิจ หนึ่งอย่างเนาะครับ สำหรับทีมงานหลังบ้านครับ บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งว่าลวดของปีที่แล้วเพิ่นรื้อออกมา เพิ่นเอาไปไว้ไสนะครับ โอ้ นี่ นี่พี่น้อง นี่ลวดของปีที่แล้วที่รื้อออกครับ นี่ เอามาเก็บไว้นี่ครับ เดี๋ยวสิเอาลงมาไล่ แต่ว่าก่อนที่สิไล่ เดี๋ยวสิเอาไม้ไปตอกหลักก่อนครับ หลักเพิ่นเก็บไว้ไสแหน่ เพิ่นถอดมา พู้น นั่นคือหลักครับ แต่ก็ยังน้อยอยู่ครับ บ่พอดอก ต้องไปหามาเพิ่ม ต้องตอกหลักก่อนครับ จั่งค่อยเอาลวดไปไล่ ภารกิจต่อไปครับ สำหรับทีมงาน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณา เป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจ เหมือนให้มาลัยออนไลน์ทีมงานหลังบ้านครับ เบิ่งคลิป เอาเบิ่งคลิปทีมงานหลังบ้านสลับกับการปั่นเพลงเนาะพี่น้องเนาะ สลับกับการเบิ่งเพลงฟังเพลงของทีมงานน้องอุ๋งอิ๋ง ของพ่อโจ้เนาะครับ เป็นกำลังแรงใจครับ ขอบคุณในความฮักความแพงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พุ้นไปแล้วพุ้น ไปแล้ว ไปแล้ว